ต้องเตือนภัยเลยนะคะสำหรับลูกหลานที่มีผู้สูงอายุถือครองที่ดินอยู่ ในเรื่องของการซื้อขายการตรวจสอบเอกสารก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ไม่เช่นนั้นจะเป็นเหมือนคุณยายอายุ 66 ปีรายนี้ มีการซื้อขายที่ดินย่านสายไหมค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตรวจสอบเอกสารอย่างชัดเจน จึงทำให้ถูกหลอกนะคะ มีคนร้ายเนี่ยมาจ่ายเช็คเด้งผ่านไป 2 เดือน ตอนนี้ยังไม่ได้เงินคืนเลยค่ะ
50 ล้านนะฮะ
ผู้เสียหายคนนี้คือนางลัดดาสงวนบุญอายุ 66 ปีนะคะ พร้อมลูกๆนำเอกสารหลักฐานต่างๆ เข้าพบกับทนายรัชพลสิริสาครเพื่อปรึกษาคดี หลังจากที่ถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกซื้อที่ดิน 6 ไร่เศษ ย่านสายไหมกรุงเทพมหานคร คิดเป็นเงินกว่า 50 ล้านบาทไม่น้อยเลยนะคะ คือคนร้ายเขาใช้อุบายจ่ายเป็นเช็คแล้วสลับเป็นตั๋วเงินขึ้นแทน ผ่านมา 2 เดือนเงินก็ยังไม่ได้ แถมโฉนดถูกโอนไปให้มิจฉาชีพแล้วด้วยและยังถูกหลอกเอาเงินสดไปอีก 250,000 บาท หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ก็คงคิดว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเรื่องมันถึงเลยเถิดได้ขนาดนี้
ครับ
นางรัตดาเขาก็เลยเล่าให้ฟังค่ะ บอกว่ามีคนมาติดต่อซื้อที่ดิน 5 ไร่ มีการตกลงซื้อขายกันเป็นจำนวนเงิน 40 ล้านบาท ต่อมาขอซื้อที่ดินเพิ่มอีก 3 งานเศษ อ้างว่าอยากได้ที่ดินเพื่อที่จะนำไปขายต่อ รวมเป็นเงินทั้งหมด 50 ล้านบาท จากนั้นตกลงโอนเงินกันค่ะ แล้วก็มีการซื้อขายกันไปเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา ก็พากันไปที่สำนักงานเขตที่ดินสาขาบางเขน กลุ่มคนร้ายตอนนั้นนะคะ เขาจ่ายเป็นเช็คธนาคาร แต่พอเอาไปขึ้นเงินกลับเปลี่ยนเป็นตั๋วสัญญาเงิน ซึ่งก็เขาเขียนมูลค่าเงินเกินไปอีก 10 ล้านบาท รวมๆคือ 60 ล้านบาทแทน กลุ่มมิจฉาชีพก็เลยออกอุบายนะคะ อ้างว่าในตั๋วสัญญาใช้เงินได้สั่งจ่ายเงินไปเกิน 20 ล้านบาทต้องหาเงินมาคืนก่อน 10 ล้านบาท จึงจะสามารถขึ้นตั๋วจ่ายเงินได้ แต่เธอตอนนั้นบอกว่ามีแค่ 250,000 บาท ขอโอนไปก่อนได้ไหม เขาก็เลยโอนไปก่อน กระทั่งวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา สอบถามไปที่บริษัทตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อขอขึ้นเงิน ปรากฏว่าทางบริษัทแจ้งนะคะว่าเป็นตั๋วเงินปลอม
โอ้โห
ทำให้รู้เลยตอนนั้นว่าอ้าวถูกหลอกนี่นา ไปฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
เขาบอกให้เอาเช็คไปฝากแบงค์
อ่า
แล้วก็ยังไม่ถึงวันเงินเข้าเขาก็ให้เอากลับมาอีก
ค่ะ ค่ะแล้วตอนเซ็นโอนนี่ชื่อที่โอนกับชื่อที่ทำสัญญาตรงกันไหมคะ
ไม่ตรง
ไม่ตรงแต่คุณป้าแล้วทำไมสาเหตุอะไรคุณป้าถึงโอนที่ดินให้เขาโดยที่เช็คยังไม่ได้เงิน
ก็ไม่แน่ใจ
คุณป้ามั่นใจว่าจะได้เงินก็เลยเซ็นกับกรมที่ดิน
ใช่
กรมที่ดินมีตรวจสอบเรื่องการเงินป้าไหมคะ
ไม่เลยไม่ถามเลย
อืมจนทุกวันนี้คุณป้าได้เงินหรือยัง
ไม่ได้เลยสักบาทเดียว
ผ่านมานานเท่าไหร่แล้วคะ
2-3 เดือนเนี่ย3 เดือนนี้แหละ
วันนี้ให้ทนายดำเนินการยังไงบ้างคะ
อยากจะฟ้องเอาที่ดินกลับคืน
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับหลายเด้งเลยนะครับเด้งแรกเนี่ยบอกว่า40ล้านบาทแรกเนี่ยแล้วบอกว่าเพิ่มเป็น50ล้านบาทแล้วก็ขอที่ดินเพิ่มเติมอันนี้เด้งแรกเลยนะครับและตอนไปทำสัญญาที่กรมที่ดินเนี่ยนั่นหมายความว่าต้องเอาเช็ค
ค่ะ
ที่จะเป็นสัญญาการซื้อขายเงินเนี่ยเอาไปแสดง ดังนั้นเรื่องของการโอนที่ดินโอนไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเอาเช็คเงินสดเนี่ยไปแสดงตรงนั้นแต่วันที่จะไปขึ้นเงินบอกว่ามีตั๋ว เงินสดเนี่ยแหละครับตั๋วขึ้นเงินเนี่ย60 ล้านเอาไปจ่ายแทน50 ล้านเดิม ปรากฏว่าตั๋วนั้นเป็นตั๋วปลอม นะครับแล้วก็แถมยังหลอกเงินอีก 250,000 บอกว่าที่มันเกินอีก10 ล้านเนี่ยต้องเอาเงินมาชดใช้เขาด้วยนะ
ในเรื่องนี้นะอันดับแรกเนี่ยผมอยากฝาก
หมายถึงต้องคืนเงินให้กับ คนที่เอาตั๋วขึ้นเงินเนี่ยเอามาให้
คนที่ดูแล้วเป็นคู่กรณีนะครับน่าจะคุยกันมากกว่านะ
นั่นเนี่ยก็เด้งที่2นะฮะพอไปขึ้นเงินปุ๊บ
ค่ะ
ที่ดินก็มีมูลค่าสูงนะครับอยากให้มาคุย
ปรากฏจะเป็นลมเลยครับไม่ใช่ของจริงนะครับ
ค่ะ
ก่อน
ทีนี้เนี่ยเขาก็ไปสอบถามที่กรมที่ดินนะคะก็ระบุว่าที่ดินถูกโอนเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
จะได้ไม่ต้องเป็นเรื่องยืดยาว ส่วนอันดับสองเนี่ยอยากฝากถึงคนที่
โดยในเอกสารซื้อขายระบุด้วยนะคะว่าได้รับจ่ายค่าที่ดินเป็นเช็คจำนวน
มีที่ดินนะครับที่มีอายุเยอะแล้วนะฮะ ถ้าจะทำอะไรเนี่ยอยากให้ลูกหลานดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะฮะอย่าปล่อยให้
2 ฉบับ ฉบับละ 3 ล้านบาทซึ่งไม่เป็นความจริงเลยทนายรัชพลเขาก็บอกว่าคดีนี้ยังไม่ได้แจ้งความแต่ฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งทางแพ่งแล้วก็ทางอาญา
ในเรื่องนี้นะอันดับแรกเนี่ยผมอยากฝาก
มีการแจ้งความดำเนินคดีผ่านมาแล้วเกือบ 2 เดือนคดีก็ยังไม่คืบหน้า
คนที่ดูแล้วเป็นคู่กรณีนะครับน่าจะมาคุยกันมากกว่านะเพราะว่า
หลังจากนี้ต้องตรวจสอบเรื่องการซื้อขายและเข้าแจ้งความมั่นใจว่าสามารถเอาผิดกับคนร้ายได้ค่ะ
ที่ดินก็มีมูลค่าสูงนะครับอยากให้มาคุยก่อน นะครับจะได้ไม่ต้องเป็นเรื่องยืดยาว ครับผมเนี่ยอยากฝากถึงคนที่มีที่ดินนะครับที่มีอายุเยอะแล้วเนี่ยฮะถ้าจะทำอะไรเนี่ยอยากให้ลูกหลานดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะฮะอย่าปล่อยให้ไปทำนิติกรรมอะไรกันเองเพราะว่าอาจจะถูก มิจฉาชีพหลอกได้นะครับผมครับ
คดีนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับก็ต้องตรวจสอบเอกสารให้ดีๆถ้ามีการซื้อขายที่ดิน แล้วก็มีการตั้งคำถามกันด้วยว่าเอ๊ะแล้วเจ้าหน้าที่ปล่อยให้มีการโอนได้ยังไงเพราะปกติจะต้องสอบถามกันว่าคนที่ขายเนี่ยได้รับเงินไปแล้วแต่นี่เธอบอกว่าเธอยังไม่ได้เลยอ่ะทำไมโอนไปได้นะครับ
ค่ะ